เสิร์ฟมาเปิดหนึ่ง ยกสอง ลาวดอกไปโดนเข่า เรียบร้อยไหม ปักเข้าไปโอ้โห กระทืบ เจ้าอาร์ตท่าเรือโดนเจ้าเสียกระทืบหน้าตาข่ายแล้วครับตอนนี้ เอาเปิดหนึ่ง ยกสอง ปักเข้าไปโดนเกี่ยวเจ้าเสียแล้วเรียบร้อยไหมปักเข้าไปโดนเข่าเอายก กระทืบยอดโอ้โห คนละครั้งนะครับ เปิดหนึ่งยกสอง โอ้โหเจ้าอาร์ตเปิดหนึ่งยกสองปักเข้าไป เรียบร้อย เจ้าอาร์ตเสิร์ฟไปเจ้าเสียเปิดหนึ่งยกสองเขียวว่าเรียบร้อยโอ้โห เอาเปิดหนึ่ง ยกสอง ปักเข้าไป โอ้โห เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง ยกสองเขียวมาโอ้โหเรียบร้อย เจ้าเสียเสิร์ฟมาอีกแล้วเปิดหนึ่ง ยกสอง ปักเข้าไป เรียบร้อย เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง ยกสองกระทืบยอดเรียบร้อยโอ้โห เอาเปิดหนึ่งนี่แหละครับถ้ากองเชียร์ไม่หลบมีปัญหาแน่นอน โอ้โหนี่แหละครับกองเชียร์สุดยอดนะครับเอาเสิร์ฟไปเปิดหลังเท้า นี่แหละครับ เจ้าเสียเสิร์ฟมาอาร์ตเปิดหนึ่งยกสองปักเข้าไป เรียบร้อย เจ้าอาร์ตเสิร์ฟไปเจ้าเสียเปิดหนึ่งยกสอง เอาโหยังได้อยู่ปักเข้าไปโอ้โห เสียดายแทนเจ้าอาร์ตท่าเรือนะครับ 10-12เปิดหนึ่ง ยกสอง ปักเข้าไป 12-10แต่ก็เกม15นะครับ เจ้าอาร์ตเสิร์ฟไปเจ้าเสียเปิดหนึ่งยกสอง เอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่งเอาแล้วนี่นะครับ กองเชียร์มีผลนะครับอยู่รอบสนาม เอาละครับ11-12เปิดหนึ่ง ยกสอง ปักเข้าไปโอ้โหเต็มแล้ว12-11
ไป
เจ้าอาร์ตกำลังจะเป็นฝ่ายส่งลูกนะครับ เอาส่งไปแล้วเปิดหนึ่งยก ปักเข้าไป ช้าหน่อย ปักเข้าไปเรียบร้อย เอาเสิร์ฟไปเปิดหนึ่ง กระทืบมาเรียบร้อย11-12นะครับกำไรคนดูนะครับตอนนี้เจ้าเสียกับอาร์ตท่าเรือนะครับ เจ้าเสียเสิร์ฟมาที่เดิมเปิดหนึ่ง ยกสอง ปักเข้าไป เอาเสิร์ฟไปเปิดหนึ่ง ยกสอง ปักเข้าไปเรียบร้อย11-12
มาใส่อันนั้นเหรอ
เอาเสิร์ฟไปเปิดหนึ่งเอา
โอ้ยคนเรา พร้อมแก้มหรือเปล่า
13-11เอาเปิดหนึ่ง ยกสอง โอ้ นะครับเจ้าเสียเสิร์ฟมาเปิดหนึ่ง ยกสอง ปัดโอ้โหเอาแล้วครับ12-13
ดีเล่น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  ไป ไป เสือไหม
ดีจิ้มหายเลยว่ะ
เสือไหม ไป
13-12ครับเอาเสือไปเปิดหนึ่ง ยกสอง ปักเข้าไปเอาโดนเกี่ยวอ่ะวิ่งวิ่ง โอ้นะครับ บันดลที่ต่างระดับนะครับ ไม่เตะก้อนอิฐก็เตะคนนะครับยกเว้นไม่เตะอะไรเลยนะครับ กลัวบาดเจ็บนะครับ12-13นะครับ เจ้าเสียเสิร์ฟมาอาร์ตเปิดหนึ่ง ยกสอง ปักหยอด ลูกเสิร์ฟอาร์ตต้องมานะครับเพื่อจะขึ้นแท่น เอาเสิร์ฟไป โอ้ยเสิร์ฟดีด้วย เกมไม่เกมนะครับ เอาเสิร์ฟไปเปิดหนึ่ง ยกสอง เอาโดนเกี่ยวหลังเท้า เอาแล้วยังได้อยู่ เอาโอ้ย ยังไม่เกมนะครับ12-14นะครับห่างกัน2แต้ม เอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่ง ยกสอง ปักเข้าไป เกมไม่เกมนะครับ12-14 ต่อ 12เปิดหนึ่ง จบเกมนะครับ อาท่าเรือเอาชนะไปด้วยสกอร์15-12นะครับ